ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด afk ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า GoGoMon นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมทำการเติมเงินเข้า ไอ ดี ไปประมาณ หมื่น บาทนะครับเพราะว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยมีการอัปเดตในส่วนตัวของโปเกมอนระดับ SS ตัวใหม่เข้ามานะครับนะไปที่ตัวของโปเกเด็กนะครับเป็นตัวนี้อ่าสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยมีแค่ เจ็ด ตัวละครแค่นั้นใช่ไหมครับ อ่าล่าสุดเมียตัวนี้มาแล้วอ่ แล้วตัวละครอีกเจ็ดตัวเนี่ยในเกมเนี่ยมันสามารถหาได้ในเกมเนาะตัวเนี้ยจะแจกฟรีใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเนี้ยหาได้จากกับการเปิดกาชาแต่น่าจะออกไปแล้วเนาะตัวนี้ก็มีโอกาสได้จากการเปิดกาชาเหมือนกันตัวนี้ วี ไอ พี สิบหก อันนี้ได้มาจากการตกปลานะครับระดับเก้าตัวนี้ก็ได้ตัวของ วี ไอ พี สิบสอง ใช่ไหมแล้วก็เอาไปปลดล็อกเลือกเอาว่าจะเป็น Mewtwo Y หรือว่า Mewtwo X ซึ่งตัวละครที่น่าจะ โอ พี ที่สุดในเกมเนี่ยแล้วเผลอๆมีโอกาสที่จะโดน nerf ด้วยซ้ำนะครับก็คือ Mewtwo Y เพราะแม่งเก่งเกินไอ้เหี้ยแยกร่างตีสองรอบสามรอบอ่ะเหลือเชื่อนะครับ turn เดียวแม่งหายไปสามตัวเก่งเกินนะแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเปิดตัวนี้นะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์ของโกโกมอนเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับคนที่ วี ไอ พี สิบแปดอ่าถ้า วี ไอ พี สิบแปด เนี่ยเหมือนจะทักแอดมินไปนะครับจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin อ่าแล้วก็คนที่ วี ไอ พี สิบแปด เติมเงินไปยอด หนึ่งพัน บาทนะครับในวันนั้นนะจะได้โบนัสเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราเติม หนึ่งพัน ใช่ไหมนะครับเอ่อเราจะได้ สามหมื่น coin แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น coin คือ เจ็ดพันห้าร้อย coin รวมกันไปทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย coin แล้วผมเติมไป หนึ่งหมื่น นะครับก็คือได้ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน coin อ่าหลักๆตอนแรกผมก็คิดว่าจะเติมสักประมาณ ห้าพัน นะแต่ว่า ตัวของอ่าแพ็กเกจใหม่นะครับของไอตัวละครเนี่ยมันจะอยู่ในแพ็กเกจสุดคุ้มนะครับแล้วก็จะอยู่ในตัวของกล่องสุ่ม monster เนี่ยมันจะมีสองกล่องมันจะมีกล่อง สองพันห้าร้อย coin นะครับซึ่งจะเป็นตัวละครระดับ S บวกอ่าแปดตัวนะครับแล้วก็จะมีกล่องตรงนี้ สี่พันห้าร้อย coin ที่จะเป็นตัวละครระดับ SS อ่าสองกล่องนี้ต่างกันแค่ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับตัวเนี้ย จะไม่มีในกล่องนี้ อ่ามันจะไปอยู่ในกล่องนี้เท่านั้นแล้วก็ในกล่องเนี้ยจะมีตัว SS หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูเนี่ยนะครับมันไล่เหมือนกันเลยนะนี่มันไล่เหมือนกันเลยเห็นไหมพวกโฮองโฮโอพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเหมือนกันหมดเลยนะครับแค่ตัวสุดท้ายเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ตัวนี้ก็ต้องมาเปิดกล่องนี้อ่าแล้วก็ถ้าเราอยากได้ตัวละคร SS ก็ต้องมาเปิดกล่องนี้เท่านั้นแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจะมีการอัปเดตตัวของการขายระดับตำนานนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยรอบก่อนมันติดบั๊กเว้ยกิจกรรมมันสามวันใช่ไหมแต่ว่าสองวันมันออกเลยเพราะฉะนั้นเผื่อใครคิดว่าตัวเองแบบโอ้โหเราอยากติดอันดับเพื่อให้ได้ตัวละครเนี่ยนะครับผมแนะนำว่ามาเปิดกาชาตรงนี้เพราะว่าตัวละครนกเนี่ยไอตัวนกเนี่ย Y เนี่ยแม่งสามารถชนะ Mewtwo Y ได้ครับเพราะแม่งโหดมากหลักๆเลยมันจะเป็นการอยู่ในไข่สาม turn ซึ่งไม่โดน damage ผ่านไปสาม turn มันจะระเบิดตั้มสร้าง damage แล้วก็ยิงเลเซอร์ใส่ตัวละครแนวตรงเออนะครับเพราะฉะนั้นคือมันเอามาแก้แบบมิว Y ได้เลยอะนะครับบอกเลยว่าถ้าใครไม่มีอันเนี้ยพลาดอยู่นะครับซึ่งผมมีประมาณหนึ่งล้านเพชรเนี่ยคิดว่าน่าจะกดเอาสักประมาณสักตอนนั้นผมได้ประมาณ สามหมื่น ก็ยังได้อยู่เพราะฉะนั้นรอบนี้กดเอาสักประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น อ่า สามหมื่น สี่หมื่น แต้มประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการอ้อเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้หน่อยสุ่มการ์ดนะครับ สุ่มการ์ดมีตู้ใหม่เข้ามา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัว support ที่หลายๆคนอยากอยากปั้นมั้งนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยปกติแล้วเรากด แปดสิบ ครั้งใช่ไหมมันจะการันตีได้ตัว แต่ว่ารอบเนี้ยเหมือนเขาจะเอาตัวละครไปอยู่ในกล่อง เออ ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวลองมากดดูนะ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ย แบบว่าอ่านี่มันจะมีอยู่ในกล่องแบบนี้เห็นไหมเป็นเศษใช่ไหมครับ นี่ อ่ะอีกรอบนึง เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีหลายๆคนบอกว่า เอ้ย ไม่เห็นได้ตัวละครเลยไหนปกติมันจะการันตีแบบที่ประมาณ แปดสิบ ครั้งใช่ไหมเออ ก็คือมีเพื่อนๆบางคนบอกว่ามันอยู่ในกล่องครับ ผมก็แบบตกใจเหมือนกันว่า เออว่ะ มันไม่มีการันตีนี่เราเก็บเศษหน้าสั่นเลยนะ อืม ยังไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวดูกล่องไปเรื่อยๆนะ อ่า อันนี้เป็นกล่องเศษเหมือนกัน อ่า ยังเป็นกล่องเศษอยู่นะ โอ้โห กดไปกี่รอบแล้ว อ่า อันนี้เป็นกล่องเศษนะครับ อ่า นี่ได้ตัวมาแล้วนะครับนี่ เห็นไหมมันจะเป็น อันนี้เป็นหีบสมบัติใช่ไหม อันนี้เป็นแพ็คโปเกมอน ได้มาแล้วนะครับ อ่า ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมันก็มีการันตีอยู่นั่นแหละนะครับ ประมาณ แปดสิบ ครั้งใช่ไหม ก็ไปที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ไปเลือกตัวนี้ นี่ อ่า ก็กดเลือกเลย ก็จะได้ตัวละครมานะครับ ประมาณนี้ อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปกดแพ็คดูครับ ซึ่งผมจะเริ่มจากแพ็ค สี่พันห้าร้อย เลย เพราะว่าอยากลองดูดีว่าตัวละครระดับ SS เนี่ย เราเติมไปหมื่นบาทเนี่ย มันจะ มันจะเกลือป่ะวะ ไอ้เหี้ย มันจะเกลือป่ะวะเพื่อน อ่า โอเค ได้ใช้อยู่นะครับ เก่งอยู่นะ อมตะนะครับ อ่า โอเค ไม่ซ้ำ ถือว่าดี ถือว่าดี โอ้โห ไอ้เหี้ย มีเงินด้วย มี diamond โอ้ มึงกะเอาว่าแบบมาให้กูเปิด มึงกะว่าให้เอามาเล่นกิจกรรมนั้นเลยเป้าวะ โอเค นะครับ เออ โอ้แสดงว่ามีโอกาสได้เพชรด้วย โอ้ กูจะรั่ว โอเค เลโกซ่า โอ้ my god โอ้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้คือโคตรดีครับ บอกเลย คือถ้าเทียบกับเป็นตัวซ้ำอ่ะ แปดร้อย มันได้สิบตัวใช่ไหม อันเนี้ยได้ตัวซ้ำประมาณ หกสิบ ตัวเลยนะ เออ เพราะว่าในอนาคตมันจะต้องใช้เศษอเนกประสงค์ในระดับตำนานในการอัปเกรดขั้นของตัวละครเมื่อเราปั้นถึงเลเวล อ่า ตัว สี่สิบห้า ดาวแล้วนะ โฮโอผมมีแล้วตั้งแต่วันแรกนะ ไอ้เหี้ย กูล่อไป สี่หมื่นห้าพัน นะเนี่ย โอ้โห โฮโอ ฮัลโหลเพื่อน What the fuck โอ้โห มาตัวซ้ำหมดเลย เชี่ย อย่างนี้ อุ้ย เชี่ยเลยเนี่ย แล้วคือมีคนแชร์แล้วว่าเปิดได้แล้วนะ ตัวระดับ SS อ่ะ แล้วเขาเป็นสายฟรีด้วย ไปเล่นเซิร์ฟใหม่ โอ้กูได้เพชรมาหมื่นสอง กูจะ crazy นะเนี่ย อุ้ย มันไม่มีตัวอื่นเลยเหรอพี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัว ก็มีแปดนะ โอ้โห มึงออกอยู่แค่เนี้ย อืม ใช้อัพรูน โอ้โห ไอ้เหี้ยโอโอเลโกซ่า วนๆอยู่แค่เนี้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว โอ้โห what โอ้ ที่อัพ โอ้ วาน อ๋อ วานมีในนี้ด้วย โอเค โอ้โห ผม วี ไอ พี ยี่สิบละ ไอ้เหี้ย มันเด้งขึ้นมาเมื่อกี้ โอเค อ่ะ กราดอนกับไอ้ตัวนั้น ไอ้วานมีเนาะ มึงเอามาให้กูเพื่อ โอ้ย อ่า ได้แล้ว ล่อไปเท่าไหร่ ล่อไป ยี่สิบหกครั้ง ล่อไป ยี่สิบหก ครั้งนะ จาก สามแสนแปด เหลือ สองแสนเจ็ด นะครับ ล่อไปแสนกว่า ไอ้โห ประมาณ สามพัน กว่าๆนะ เออ ถ้าตีเป็นมูลค่านะครับ ล่อไป สามพัน กว่าๆเลย เออ แล้วก็ตอนเนี้ยมันเหลือตัวเนี้ยที่ผมยังไม่ได้ ใช่ไหม เออ เพราะว่าเหมือนจะได้เกือบครบแล้วปะ ไอในตู้นี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองเปิดตู้นี้ต่อครับ คืออยากได้ตัวละครให้มันครบแปดตัวไปเลย เออ เดี๋ยวเรื่องรีวิวเราค่อยมารีวิวอีกทีนึง แล้วก็ตัวซ้ำอ่ะนะครับ เราสามารถเอาไปเปลี่ยนนิสัยได้นะ อ่าโอเค โอ้ ตู้เนี้ย ตู้เนี้ยออกตัวละครตำนานง่ายนะ เนี่ย ไอ้ตู้เฮี้ยนี่สุดเลย กะว่าใครอยากได้ SS เนี่ย มึงผ่านเลย เนี่ย ไม่ซ้ำสักตัวเลยนะ โอ้ เฮ้ย วานมาซ้ำหนึ่งตัว โอ้ กูจะรั่วนะเนี่ย อ่า โอเค เศษอะไรประสงค์ ตอนนี้ได้หมื่นหนึ่งแล้วครับ เยอะ ถือว่าเยอะเลย ราดอน โอ้โห มาก็มากันรัวเลย โอ้โห ไอ้วาน อืม คุณพี่ กูอยากได้ตัวครบนะเนี่ย ที่อัพรูน โอ้ มังกรอีกตัวหนึ่ง โอ้ เพชร โอ้โหโฮโอ กูเปิดมึงตั้งแต่วันแรกแล้ว เพชร อื้อหือ หวานเจี๊ยบ โอ้ มึงก็ได้ยากเนาะ โอ้โหหนักเพชรสองพันห้านี่หนักเลย โฮโอนี่มึงตัวเกลือใช่ไหม เออนี่ไง ตัวสุดท้ายครับที่รออยู่ได้แล้วเล่นทีมมังกรได้เนี่ย ดูแล้วเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปลองทำทีมมังกรแต่ผมยังไม่ได้ทำตัวหมาไงเดี๋ยวรอทำทีมหมาก่อนนะครับคือผม ผมรอเขาเอาหมาหมาหมาโล่เข้ามาน่ะเออแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะครบทุกตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหมคือครบทุกตัวแล้วตอนเนี้ย โอ้โหเรียกว่าหนักหนักจัด หนักจัดเลยอ่ะ อ่ะโฮโอมีในตู้ใช่ไหม อันนี้ อ่ะ อันนี้เซเลปี้ เลโคซ่า อ่าไอตัวนี้อ่ะนี่นี่อีกหนึ่งตัวครับไอ้นี่ไอ้นี่ใช่ไหม เออ น่าจะครบปะวะ ไอ้นี่อ่ะนี่ ถ้างั้นมานับหน่อยนับหน่อยหนึ่งใช่ไหมสองอ่ะสามถูกปะ ใช่ปะวะ สี่ห้า หกอ่ะ เจ็ดแปดใช่ไหม ไอ้นี่ อ่ะสรุปครบครับครบครบครบ ครบอยู่หลักๆเปิดไปครบทุกตัวปัจจุบันตอนนี้ที่มีอัปเดตเข้ามาประมาณเก้าตัวใช่ไหมก็คืออยู่ในนี้แปดตัวอยู่ในนี้เพิ่มอีกตัว SS อีกหนึ่งตัวเนี่ยล่อไปจาก สามแสนแปดหมื่น เหลือ สองแสนสองหมื่น เนาะก็แสนกว่าๆนะครับประมาณแสนหกใช่ไหมเออก็ประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราเหลือตู้นี้กดนะครับซึ่งบอกเลยว่านกเนี่ยเผลอๆแม่งน่าจะตึงที่สุดในตัวละครที่โดนอัพเข้ามาแล้วเออเพราะฉะนั้นเพชรเนี่ยผมว่ากดไปเลยมันได้ของอัพด้วยไง คือกดไปเลยครับกดผมว่าเอาสักประมาณ สี่หมื่น คะแนนอะ ไหวๆอยู่เพราะว่าผมมีเพชรล้านหนึ่งใช่ไหมโอ้โหแม่งได้เพชรเมื่อกี้คือเกลือเกลือจัดๆเลยอะ แต่ถือว่าได้ครบตัวก็ยังดีอยู่ครับอืม ตัวละครระดับ SS สามพัน บาทก็ถือว่า ไม่ได้แย่ เออไม่ได้แย่นะครับบางเกมนี่คือล่อไปหมื่นสองหมื่นเลยนะอันนี้ถือว่าโอเคอยู่มันขึ้นอยู่กับดวงแหละบางคนสายฟรีแม่งก็เปิดครั้งเดียวได้เลยก็แล้วแต่ดวงนะครับ เออดวงคนเรามันไม่เท่ากันไง เพราะฉะนั้นก็หวานเจี๊ยบนะครับ ตามระเบียบเลยคราวนี้ เออแล้วก็เหมือนเขาจะแจกมา ห้าพัน คอยด้วยนะตอนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับ นี่ผมก็จะมาไล่กดตัวนี้ให้ประมาณสัก สี่หมื่น ไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อเผื่อกิจมันบั๊กอีกอะไรประมาณนี้เพราะว่ากิจกรรมมันสามวันใช่ไหมเออแล้วแบบวันที่สองปุ๊บเนี่ยวันที่สามปุ๊บมันออกเลยปกติมันควรจะเหลือหนึ่งวันถูกปะเออแต่ว่าเหมือนเขาแบบ แบบไม่รู้อ่ะเออมันออกไปเลยอ่ะมันก็เลยแบบเออนั่นแหละตามนั้นเพราะฉะนั้นกะว่ากิจกรรมมันเขียนไว้สามวันอ่ะเราเอาสองวันให้มันจบก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อแบบไม่ต้องมานั่งรอลุ้นวันสุดท้ายกดวันสุดท้ายกดวันแรกให้มันครบเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่วันนี้นะครับ ถามว่าโอเคไหมก็เหลือเพชรไอเหลือ coin ไว้ใช้ประมาณ สองแสนสองหมื่น นะครับ จากตอนแรกเติมไป ก็ถือว่าได้ใช้เดี๋ยวรอดูคลิปผมทำคลิปตัวอัปเกรดตัวละครตันหนึ่งตัวทุกอย่างเนี่ยใช้งบเท่าไหร่ เดี๋ยวผมมาลองดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูเลย ว่าแบบเฮ้ยงบทุกตัวละครเนี่ยมันใช้ประมาณเท่าไหร่วะเผื่อใครอยากลองทำดาว ดาวเราลองอัพแบบดาวตันจากระดับหนึ่งดาวไปจนถึงสี่สิบห้าดาวเราลองทำแล้วใช่ไหมงบประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ บาทอ่าแล้วก็ถ้าทำ mega บวกอีกหนึ่งร้อยถ้าซื้อ skin บวกอีกหนึ่งร้อยรวมกันทั้งหมดอะนะครับ mega skin แล้วก็ดาวสี่สิบห้าดาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้ แต่ว่าระบบอื่นๆน่ะเดี๋ยวต้องมาคำนวณนะครับว่าเฮ้ยทำพวก status ลองตันทำพวกอ่าไอตัวประดับตันอย่างเงี้ยมันใช้งบเท่าไหร่เออเราต้องไปนั่งดูด้วยว่างบมันแบบพอหรือเปล่าประมาณนี้ ไปเท่าไหร่แล้ววะผมอะ คะแนนผมอยู่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ อันดับคะแนนอ่ะประมาณ หมื่นเก้าพัน ครับตอนนี้ที่หนึ่งนะเออเราอาจจะเปิดให้สักประมาณ สามสี่ หมื่นเลยก็ได้เผื่อใครแบบกังวลใจคือแนะนำว่ามีเพชรเหลือเนี่ยก็เปิดเก็บไว้สัก สามสี่ หมื่นแต้มไว้ก่อนเพราะว่ามันแจกแค่หกคนนะมันแจกแค่หกคนซึ่งไอตัวนกเคี้ยนี่แม่งเก่งซะด้วย อ่ะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ทำตัวละครจากคอยที่เหลือนะครับว่าเฮ้ยมันจะใช้ของเยอะประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปไล่ซื้อเก็บของรายวันมาก่อนนะครับว่าอยากทำตัวนู้นตัวนี้แต่แนะนำนะว่าถ้าตัวละครที่โกงที่สุดในตอนนี้น่าจะเป็นมิวทู วาย อ่ามิวทู วาย ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ถ้าทำเนี่ยก็ต้องกะว่าไอ้เหี้ยตัวมัน โอ พี เกินนะมันมีโอกาสที่อาจจะโดน nerf ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังระวังไว้หน่อยแล้วกันว่าเฮ้ยถ้ามันเก่งเกินไปเนี่ยโอกาสโดน nerf ก็มีแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยมี meta tank หรือเปล่าอ่ามี meta ทีมถึกหรือเปล่าเนาะก็โอเคประมาณ สองหมื่น กว่าๆเนี่ยผมว่าน่าจะเริ่มได้แล้วเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์สวัสดีครับ